ขอเจริญพร โยมญาติมิตร สาธุชนทุกท่าน ขออนุโมทนา ท่านทั้งหลายที่ได้ มีจิตศรัทธา และมีฉันทะในบุญกุศล มาร่วม ในงานบุญ เวียนเทียนในวันมาฆบูชา อันนี้ก็ญาติโยมก็มากันพรั่งพร้อม ก็มีตั้งแต่ โยมผู้ใหญ่ท่านผู้เฒ่าชรา มาจนกระทั่งถึงเด็กเล็กๆเมื่อกี้ได้ยินเสียง หนูน้อยรับศีล เสียงดังดีท่านหนูช่วยกัน รับศีลให้ดังชัดๆอย่างเงี้ยน่าอนุโมทนา มากันพร้อมอย่างนี้ดีคือตั้งแต่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย จนกระทั่งหลานเหลน มาแล้วก็มีความสุขด้วยกัน แล้วก็ทำบุญด้วยกัน สำหรับเด็กๆนั้นก็ เป็นการเรียนรู้ไปด้วย ในบุญกุศล ทำจิตใจให้เจริญงอกงามได้มีปัญญารู้เข้าใจดีขึ้น ก็เป็นการฝึกฝนพัฒนา ส่วนท่านผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ ก็เป็นเวลาที่ลูกหลานจะได้ช่วยให้ท่านได้ มีจิตใจเบิกบานผ่องใสมีความสุขกับบุญกุศล ท่านได้ทำอะไรต่ออะไรมามากแล้วถึงเวลานี้ก็เป็นเวลาที่ควรได้เสวยผลแห่ง บุญกุศลที่ได้ทำมา ให้จิตใจบันเทิงปราโมทย์ปีติ ในบุญในกุศลนั้น ผู้ใหญ่นี่ก็ จะได้เป็นหลักเป็นผู้มีประสบการณ์มากนำประสบการณ์มา แนะนำบอกเล่าแก่ลูกๆหลานๆต่อไปก็เป็นความสามัคคี ในหมู่ชนจะทำให้สังคมของเราร่มเย็นเป็นสุข แล้วทีนี้เราก็มาสามัคคีพร้อมใจกัน ในวันมาฆบูชาและวันสำคัญทางพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง ก็มาพร้อมเพรียงกันทั้งพุทธบริษัทฝ่ายญาติโยมที่เป็นคฤหัสถ์ แล้วก็มาสามัคคีกับฝ่ายสงฆ์ที่เป็นบรรพชิต เท่ากับว่าพร้อมพุทธบริษัทสี่ อันนี้ เรามาทำบุญแล้วก็ เป็นการที่บูชาพระรัตนตรัยพุทธบริษัทสี่ก็มาพร้อมใจกัน ถวายสักการะบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมและก็พระสงฆ์ ในโอกาสวันนี้ที่เราเรียกว่าวันมาฆบูชา วันมาฆบูชานี้ ในบรรดาวันสำคัญที่เราจัดกันในปัจจุบันที่เป็นวันทางด้านบูชาก็มี3วันอย่างที่เคยว่ามาแล้ว ก็ทวนกันนิดหนึ่งก็คือวันมาฆบูชานี้ วันวิสาขบูชาและวันอาสาฬบูชา ถ้านับตามปฏิทินมาฆบูชาก็เป็นวันแรก คือพอเริ่มปีใหม่ตามปฏิทินสุริยคติ มกราคมและมาเดือนนี้กุมภาพันธ์ มามีมาฆบูชาเป็นบูชาแรก ต่อไปก็เดือน6ประมาณพฤษภาคมหรือมิถุนายนต้นๆก็จะมีวิสาขบูชาเป็นที่สอง แล้วต่อไปก็จะมีอาสาฬบูชาต่อด้วยเข้าพรรษาเป็นวันที่3ในเดือน8นี่เรียงตามลำดับในปฏิทินมาฆบูชาเป็นวันแรก แต่ถ้าเรียง ตามเหตุการณ์ในพระพุทธประวัติ ก็ตรงข้าม มาฆบูชาก็เป็นวันที่3คือเริ่มด้วยวิสาขบูชาพระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ก็ถือความเป็นพระพุทธเจ้าเริ่มต้นที่ตรัสรู้ วิสาขบูชาเดือน6แล้วต่อมาเดือน8มีอาสาฬบูชา พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาแก่เบญจวัคคีย์ ก็เป็นเหตุการณ์ที่สอง แล้วต่อมา ถึงเดือน3ก็คือ9เดือนหลังจากพุทธปรินิพพาน จึงมีมาฆบูชา เป็นการ ประชุมสงฆ์ครั้งใหญ่ที่เรียกว่าจาตุรงคสันนิบาต แล้วก็ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ก็เป็นอันว่ามาฆบูชานี่เป็นสุดท้าย วิสาขบูชาก็เริ่มต้นวันตรัสรู้อีก2 เดือนต่อมาสาฬบูชาก็ แสดงปฐมเทศนาอาสาฬหะแล้วก็มา3อีก9 เดือนหลังตรัสรู้จึงได้มีมาฆบูชา แต่ว่าถ้าว่า ตามที่ชาวพุทธได้จัดกันในประเทศไทย ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ว่าตามเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่มีการจัดพิธีบูชา กลายไปว่าหนึ่งวิสาขบูชานั้นยืนพื้นมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรและเท่าที่เราทราบก็น่าจะ ตั้งแต่สมัยสุโขทัยเพราะว่าเป็นการบูชาหลัก วิสาขบูชามาสุโขทัยอยุธยาแล้วก็กรุงเก่าแตกก็สูญหายไป จนกระทั่งมารัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงได้รับคล้ายๆคำถวายวิสัชนาเป็นการบำรุงพระราชศรัทธา ก็เลยทรงจัดงานวิสาขบูชาขึ้นมาเป็นครั้งแรกในสมัยรัตนโกสินทร์คือฟื้นขึ้นมาใหม่ ในรัชกาลที่สองหลังจากหายไปหลายปี อันนี้วิสาขบูชาก็ยืนพื้นมาแต่โบราณ จนกระทั่งมาถึงรัชกาลที่สี่ ทรงพิจารณามีพระราชดำริว่าวันมาฆบูชาจาตุรงคสันนิบาตนี่ก็มีความสำคัญมาก เป็นการประกาศหลักพุทธศาสนาที่สำคัญ ก็ทรงจัดพิธีมาฆบูชาขึ้นเป็นครั้งแรกนั่นเป็นรัชกาลที่สี่ กลายเป็นว่ามาฆบูชานี้เป็นเหตุการณ์ที่สองมาเป็นกลาง ก็มีเฉพาะในประเทศไทย แล้วก็มาถึงหลังจาก ฉลอง 25 พุทธศตวรรษคณะสงฆ์ก็ตกลงว่าต่อแต่นี้ไปตั้งแต่ปี 2501 หรือ 2501 ก็เริ่มจัดพิธี อาสาฬบูชาในวันแสดงปฐมเทศนา โดยทางรัฐบาลได้เห็นชอบตาม คำแนะนำของคณะสงฆ์ก็ประกาศเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ก็แปลว่าวันอาสาฬบูชากลายเป็นวันที่สาม มาฆบูชาเป็นวันกลางนี่ว่าตามเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ ก็เอามาเล่าญาติโยมฟังจะได้เป็นความรู้ประกอบไว้เพราะเราทำอะไรก็รู้ให้ชัดเจน นี่วันนี้ก็แปลว่าเป็นวันมาฆบูชา เป็นวันที่สามในเหตุการณ์ทางพุทธประวัติและเป็นวันที่หนึ่งในปฏิทินสุริยคติ และเป็นวันที่สองอันกลางในเหตุการณ์การจัดพิธีของชาวพุทธทั้งหลาย มาถึงวันมาฆบูชาแล้วเราก็เข้าใจความหมายกันดี ว่าวันมาฆบูชานี้เป็นการบูชาพระรัตนตรัย เนื่องในเหตุการณ์สำคัญในพระพุทธศาสนาคือจาตุรงคสันนิบาตที่ว่า หลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว9 เดือน เมื่อมีพระสาวกจำนวนถึง 1,150 รูป เป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น แล้วในวันมาฆบูชาคือวันเพ็ญเดือนสามมาฆบุรณมีนั้น ในรามราตรีที่พระเวฬุวัน ที่เมืองราชคฤห์คือป่าไผ่หรือสวนไผ่ ของพระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าพิมพิสารได้ถวายแก่พระสงฆ์ แก่พระพุทธเจ้า เป็นประมุขพร้อมด้วยพระสงฆ์ทั้งหลาย พระสงฆ์จำนวน 1,250 รูปก็มาประชุมโดยไม่ได้นัดหมายกัน พระพุทธเจ้าทรงปรารภเหตุการณ์ที่เป็นบรรยากาศ เหมาะสมก็เลยทรงแสดงหลักการสำคัญของพุทธศาสนาที่เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ แปลว่าพระโอวาทที่เป็นหลักเป็นประธานมีสามคาถากึ่ง มี ขันติปรมังตโปตีติขานิพพานังปรมังวัฏันติพุทธาเป็นต้น แต่คาถาที่เราจำกันได้มากก็เป็นคาถากลาง บางแห่งท่านเอาคาถากลางมาเป็นคาถาที่หนึ่ง แต่ว่าในเหตุการณ์แท้ๆนั้น เริ่มต้นด้วยขันติปรมังตโปติติขา นี่คาถากลางที่เราจำกันได้มากว่าสัพพปาปัสสะอกรณัง กุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนัง เอตังพุทธานสาสนัง ก็มาทวนแปลกันนิดหน่อยโยมก็จำกันได้คิดว่าดีแล้ว แต่ว่าฟังกันบ่อยๆไม่ให้ลืมไปเลย โดยเฉพาะเด็กๆก็ท่องให้แม่นทั้งบาลีทั้งไทยก็ดี ก็บอกว่า หนึ่งไม่ทำความชั่วทั้งปวง ไม่ทำบาปทั้งปวง สองกุศลสูปสัมปทาก็แปลว่า ทำกุศลให้ถึงพร้อมพูดง่ายๆก็ทำดีให้เพียบพร้อม และสามสจิตตปริโยทปนังก็แปลว่าทำจิตใจของตนให้ผ่องใส คำว่าทำจิตให้ผ่องใสนี่ไม่ใช่จิตอย่างเดียวนะจิตจะผ่องใสได้จริงเนี่ยบริสุทธิ์ต้องปัญญาด้วย วันนี้ก็ขออนุโมทนา โยมญาติมิตรทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งที่ทุกท่านได้มีศรัทธาในพระรัตนตรัย มีฉันทะในการทำบุญกุศลมาร่วมประชุมพร้อมเพรียงกันแล้วเป็นทั้งกายสามัคคีและจิตสามัคคี ก็ขอให้ทุกท่านได้เดินหน้าไปในความสามัคคีที่เป็นพลังอันยิ่งใหญ่นี้ให้เรา มีความเพียบพร้อมด้วยกำลังกายกำลังใจกำลังปัญญากำลังความสามัคคี สามารถบำเพ็ญประโยชน์สุขให้เกิดขึ้นสมดังพุทธดำรัสที่เป็นโอวาทของพระองค์นั้น เพื่อประโยชน์สุขแก่ชาวโลกทั้งมวล เริ่มต้นตั้งแต่ชีวิตครอบครัวสังคมประเทศชาติเป็นต้นไป เพราะนั้นวันนี้ก็ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยอวยชัยให้พร แก่โยมญาติมิตรทุกท่านตั้งแต่โยมปู่ย่าตายายท่านผู้เฒ่าจนกระทั่งถึงเด็กเล็กๆหนูน้อยทั้งหลาย จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย มีความร่มเย็นเป็นสุขในพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพลังความสามารถ ที่จะช่วยกันบำเพ็ญประโยชน์สุขให้เกิดขึ้นให้สำเร็จสมดังพุทธพจน์นั้นทุกประการเทอญ